แล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญของห้องข่าวบันเทิงต้องบอกว่าเธอคนนี้เป็นพิธีกรเป็นดีเจซึ่งดูแลตัวเองดีมากๆเลยนะฮะจะพูดถึงเรื่องราวของกาแฟถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือและผู้ที่ใช้จริงครับต้อนรับดีเจลิตาอินชลิตาและคุณชาญยุทธเต็งพานิชกุลครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ส
ะ
ลิตาสวัสดี
วัสดีคร
สวัสดีค่
พี่ยุทธสวัสัดีค่
บ
ะ
ะ
คืออย่างที่บอกวันนี้ลิตาแค่อยากจะให้ลูกๆหรือคุณผู้ชมหยุดฟัง
อ่า
ลองฟังดูเพราะว่าจะเป็นเรื่องของคุณอาชาญยุทธซึ่งลิตารู้จักเป็นการส่วนตัวมาระยะเวลาหนึ่งแล้วและลิตาเชื่อว่าเรื่องของคุณอาจะทำให้ลูกๆหลายคนคุณอาจจะย้อนกลับไปดูชีวิตของตัวเองแล้วเห็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณเสียสละให้คุณหรือแม้แต่ในอนาคตถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณได้มาเจอสถานการณ์หรือสภาวะแบบพี่ชาญยุทธตัวคุณเองจะได้รับมืออย่างถูกวิธีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังเรื่องที่คุณอาชาญยุทธจะแชร์กันเลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับผมต้องบอกก่อนครับว่าผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ครับเป็นยังไงครับ
อ๋อคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อ๋อ
ลูกสาวสองคน
ค่ะ
ผมมีอาชีพขับแท็กซี่
อืม
นะครับผมต้องตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่
อืม
อืม
เพื่อออกไปทำมาหากิน
ค่ะ
นะครับตื่นเช้ามาเนี่ยผมต้องมีละกาแฟหวาน
อ๋อ
มันมัน
อืมให้
หนึ่งแก้ว
อืม
มันตื่นเพราะมันตื่นเช้าใช่
ให้มันตื่น
ใช่ครับผม
ไหมครับ
อืม
กาแฟเนี่ยแก้วหนึ่งเนี่ยน้ำตาลประมาณห้าช้อนชา
ค่ะ
โอ้โห
นะครับแล้วก็มันๆ
ครับ
อืม
เข้มๆเพื่อที่เราจะได้สดชื่นตื่นตัว
เพื่อจะฟื้นเพื่อจะฟื้น
ครับผม
ใช่
อืม
เพื่อนผมเห็นแล้วเตือนผมเลยนะครับว่า
อืม
ผมเนี่ย ทานหวานเกินไป
อ่า
มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เออ
อ่าใช่ใช่
ครับ
นะครับ พอ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจ
มาตรวจอืม
ที่สถานีสถานีมามามาตรวจที่บ้าน
ค่ะ
ผมก็เลยลองไปตรวจดู
ครับ
พบเลยครับหนึ่งน้ำตาลในเลือดสูง
ค่ะ
อืม
คอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
สูง
นะครับเจ้าหน้าที่ท่านสั่งผมเลยครับว่าต้องงดกาแฟทันที
โอ้โห
โอ้ทันทีแต่ว่าพี่ยุทธดื่มมาแบบนี้ทุกเช้าเลย
ครับผม เป็นสิบปี
อืม
เป็นสิบปีแล้วไงครับ
เหมือน
ครับผมพอหลังจากที่งดกาแฟแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมเริ่มเวียนหัว
ปวดหัว
นะครับเข้าห้องน้ำลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำบ่อยตอนกลาง
บ่อยขึ้น
อืม
คืน
อืม
นะครับตื่นมาไม่สดชื่น
ครับ
อืม
พอไม่สดชื่นปุ๊บเนี่ยเราออกไปทำงาน
ค่ะ
กาแฟดื่มไม่ได้
อ่า
อ่า
มันก็ ง่วงหาวหาวนอน
โอ้แล้วอันตรายด้วยนะ
อืมไม่ไม่
ครับ
พี่ยุทธขับรถแล้วขับรถตอน
อืม ใช่
ครับ
ตั้งแต่ตีสามตีสี่อย่าง
ใช่
ครับ
เงี้ย
อืม
ทำให้ร่างกายผมเนี่ยแย่ลงแย่ลง
ครับ
ขับไปพักไปจนบางวันผมมีรายได้อยู่แค่สิบห้าบาทต่อวัน
ฮะ
เพราะมันเกี่ยวนะน้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะพี่จะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับวินขับ
ครับ ครับ
อืม
แท็กซี่เนี่ยมันต้องไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
สภาพตัวเราก็ต้องผอมกับการที่หาตังค์ทั้งวันนะพูดตรงๆแต่ถ้า
คือมันต้อง
อืม
หยุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อืม
เวลานานๆอ่ะ
ใช่
อืม
เวลามันไปเรื่อยๆแต่ตัวเราก็จอดบ้างใช่ไหมพี่
จนในที่สุดเนี่ยครับคุณตุ๊กกี้ระยะเวลาหนึ่ง
อืม
ทำให้ผมโดนยึดรถ
โอ้โหครับ
พอถูกยึดรถปุ๊บเนี่ยผมเริ่มไม่มีรายได้
อ๋อไม่มีรายได้
นอนอยู่กับบ้าน
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายไม่ว่าลูกไปโรงเรียนค่าข้าวลูกค่าเทอมลูกค่ากิจกรรมลูก
อืม อืม
ค่าน้ำค่าไฟมันโถมถาเข้ามา
อืม
จนผมเนี่ยต้องเริ่มเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
นะต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายภายในครอบครัว
อืม อืม
จนกระทั่งว่าผมเนี่ยเครียดมาก
หาวิธีไหมพี่ยุทธหาวิธีไหม
คิดอะไรไม่ออกตอนนั้นเคย
อืม
ครับ
คิดแต่ว่าผมไม่อยากอยู่ต่อละ
อืม
ผมมีความรู้สึกสมเพชตัวผมเองมากๆมี
คนมันไม่ได้ทำงานอะแต่รายจ่ายต้องจ่ายทุกวัน
มีลูกสาวแค่สองคน
ค่ะ
โอ้
ผมไม่สามารถดูแลให้ลูกได้ดีกว่านี้ได้
เขาเขากี่ขวบกี่ปีแล้วพี่
ตอนนี้สิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดครับ
กำลังเป็นสาวกำลัง
ครับผม
ครับ
จนลูกๆเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้นะครับว่าให้เราลุกขึ้นสู้ต่อไปให้ได้
ค่ะ อืม
นะครับจนโชคดีวันหนึ่งเพื่อนผมเอากาแฟผสมถั่งเช่าคอดี้พลัสมาฝาก
อืม
นะครับ
อ๋อ
พอผมลองเริ่ม ตอนชงเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าเราเป็นคนชอบกินกาแฟ
ค่ะ
อืม
พอเริ่มชงปุ๊บเนี่ยกลิ่นหอมเตะจมูกมาก
ว้า
อ๋อกลิ่นเดิมมันใช่
ๆใช่แล้ว
เพราะคนชอบดื่มอยู่แล้วชอบกินอยู่แล้ว
กิน
อืม
ครับผมพอผมเริ่มดื่มก็ไปคำแรกเนี่ยมันหวานมันมัน
กาแฟ
อืม
แต่เพื่อนบอกหวานแต่ไม่มีน้ำตาล
อ๋อ
นี่
มันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอล
นี่ไง
นะครับทำให้ผมเริ่มรู้สึกสดชื่น
ค่ะ
ผมเลยเปลี่ยนตัวเองด้วยการเริ่มไปออกกำลังกาย
อืม
อ๋อ
นะครับเริ่มต้นก็เล่นเปตองเล่นตะกร้อเล่นบาสได้แค่สามนาทีห้านาทีเหนื่อยต้องพัก
ค่ะ อืมอืม
ต้องหยุดแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมสามารถเล่นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืม
จนล่าสุดเนี่ยผมได้แชมป์เปตองระหว่างหมู่บ้าน
โอ้โห
โอ้
นะครับ
ความภาคภูมิใจ
เออ
พอร่าง
เลยนะเออ
ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นผมก็เริ่มกลับมาทำงานมีรายได้
ค่ะ อืม
นะครับสามารถเลี้ยงดูลูกๆได้
ไม่ง่วงเหงาหาวนอนชีวิตกระปรี้กระเปร่าพร้อมหาตังค์แล้ว
ครับ
อืม
ใช่มีวันหนึ่งครับ เพื่อนเรียกไปบุรีรัมย์
ค่ะ
ผ่านปราสาทเขาพนมรุ้ง
อืม
เออ
ผมเองไม่เคยเที่ยว
พี่อย่าบอกนะพี่ปีน
ผมขึ้นเขาพนมรุ้งครับ
ขึ้นเขาพนมรุ้ง
ครับผมจนขึ้นไปถึงยอดเขาทั้งสูงทั้งชัน
ครับ
ผมขึ้นไปถึงได้ผมรู้สึกผมภูมิใจผมมีความสุขผมดีใจมากๆ
คือคือจะบอกพี่ยุทธคะ
มันเหมือนกับเป็นสิ่ง
ถ้าวัยรุ่นเขาก็ท้อนะพี่นะกับการขึ้นเขาพนมรุ้ง
ครับผม
จริงจริงครับ
ใช่ครับ
พี่ทั้งขึ้นทั้งลงเลย
ใช่
อืม
พอกลับมาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่กลับไปตรวจกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ชมเลยครับว่าน้ำตาลลดลง
สุดยอด ค่ะ
อ๋อ
คอเลสเตอรอลลดลง
อืม
นะครับทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติ
หนูเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ก็คิดเหมือนหนูว่าโอ้เลิกได้เนอะกาแฟ
อืม
ใช่
ที่ไหนได้ไม่เลิก
อืม ยังกินอยู
ไม่ได้เลิกแต่มีสิ่ง
และ
เออ
ที่ดีแทนไง
่
อืม
ใช่และเจ้าหน้าที่ท่านแนะนำให้ผมเนี่ยปฏิบัติตัวแบบนี้ต่อไป
ด
อ๋
ครับผม
อืม
ี
อ
อันนี้เป็นความน่ารักที่ที่ลิตาถึงได้อยากจะย้ำว่าที่พี่ชายุทธน้ำตาลลงก็
อืม
ครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยแกกินวันละสี่แก้วแก้วหนึ่งแกกินห้าช้อนชา
อืม อืม
ยี่สิบช้อน
เพราะฉะนั้นวันเดียวยี่สิบช้อน
ครับ
อืม
เดือนหนึ่งหกร้อยช้อนชา
อืม
พอเปลี่ยนมาเป็นถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล
อืมรู้ละ
หกร้อยช้อนชานี้มันก็หายไปพี่ตุ๊กกี้
อ่า
อืมจริงครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นลิตาถึงได้อยากจะบอกกับทุกๆคนแล้วกันนะคะเกี่ยวกับถั่งเช่าในรูปแบบของกาแฟทำไมคุณจะต้องเลือกล่ะระหว่างสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ชอบสิ่งที่ตัวเองชอบกับสุขภาพ
อืม
อืม
ในเมื่อทุกอย่างสามารถไปด้วยกันได้
อ่
เอ
ถั่งเช่าในรูปแบบของกาแฟเนี่ยของ Cordy Plus อย่างแรกเลยนะคะ คือหวานแต่ไม่มีน้ำตาล
นี่ชอบ
มันแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอล
อืม
ครับ
ที่สำคัญคือมีสารสกัดถั่งเช่า มีสารสกัดเห็ดหลินจือ
สุขภาพ
แต่ไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลย รับประกันว่าคุณจะได้ทานกาแฟที่หอมกาแฟมากๆเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ถึงได้บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคอกาแฟหรือเปล่า ถ้าคุณกังวลเรื่องของน้ำตาล
อืม
คุณกังวลเรื่องของคอเลสเตอรอล มีญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งคนวัยทำงานที่อยากจะดูแลตัวเองลิต้ารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ ทุกคนสามารถเอื้อมถึงและเซตเนี้ยก็เป็นเซตที่ลิตาเนี่ยให้พี่
อืม พี่ยุทธ
พี่ยุทธได้ทานด้วยให้คุณแม่ของลิตาได้ทานด้วยแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
อืม ค่ะ อืม